สะใจ ตอนเพลงเลยครับ One two three. Slowly I take the fall. The city lights don't come for me at all. Show me, can you recall? You got me climbing up the walls and out of patience. I'm still waiting for the brand new break of dawn. Now we're going underground and my hands are shaking. I can't believe we're going down. I can hear the siren sound. Way too far, and I'm dying in your arms, in your arms. Slowly, can you recall? City lights don't come for me at all. Show me, can you recall? Got me climbing up the walls and out of patience. I'm still waiting for brand new break of dawn. Now we're going underground and my hands are shaking. Can you leave me going down? I can hear the siren sound. Way too far, and I'm dying in your arms, in your arms. If only I could never make it last forever. I know that I could never. Oh, oh, I'm going underground and my hands are shaking. I can't believe we're going down. I can hear the siren sound. Going down, and I'm shaking. Now it is underground. I can hear the siren sound. I'm way too far, and I'm dying in your arms, in Your arms.
ตอนนี้ผมทำความฝันผมสำเร็จแล้วนะครับผมในการเป็นร็อกสตาร์นะฮะ โอ้โหขอบคุณครับผม อันแรกของวันนี้นะฮะ โอ้ตามมาติดๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมขอให้เจริญเจริญนะครับ ช่างคุ้มกับการที่เราโยกหัวเสียสิ้นดีนะครับ กินน้ำสักนิดนึงเพื่อหล่อลื่นลำคอนะครับ การเป็นร็อกสตาร์ก็ไม่ใช่ง่ายนะฮะเนี่ยผมผมว่าแล้วเพราะว่าผมไปฝึกโยกหัวอยู่นานเหมือนกันนะครับ อาจจะเห็นว่าผมอาจจะทำไม่เนียนยังไม่เนียนเท่าไหร่เดี๋ยวไป มีโอกาสเดี๋ยวฝึกเพิ่มนะครับ แต่ก็นี้ก็พยายามแล้วนะฮะสังเกตท่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านี้นะครับ สังเกตไหมครับเห็นอยู่นะไม่งั้นอุตส่าห์ลงทุนฝึกนะเห็นใช่ไหมครับท่านี้แล้วก็มีกระโดดนิดนึงอันนี้ฝึกนานมากเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะมาดู วี ที อาร์ ที่ได้เตรียมไว้นะครับผมเดี๋ยวเชิญดูทางซ้ายนะฮะทางขวาไม่มีนะครับผม เชิญดูทางด้านซ้ายครับผม
เจอร้อนฉันได้เจอกับความเปลี่ยนแปลงมากมายเหลือเกิน เหมือนฤดูที่ต่าง ฉันได้เจอกับฤดูร้อนแสงตะวันส่องใจที่เคยหม่นหมอง